อุ้ยได้หนึ่งเว้ยมาดิ อัดลงไป จัดมาเต็มเต็ม โอ้โห อุ้ยเอาดิ หัวต่อ โอ้โห นี่มันของมิโดริยะนี่ การ์ดโอเวอร์ไดอันนี้เราเป็นใครครับอุ้ย One For All ฟูคาวโดะพวกมึงต้องโดนกูแล้ว วันโอ้โหไม่โดนเลย นี่ไงเตะแบบสุดเท่ฮะเออกูโดนละใจเย็น เฮ้ยใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยให้โอกาสกูด้วย โอ้โห ยังไงอะ หมัดรัว One For All โอ้ ชินี่ เตะเข้าไป เฮ้ยย่อ โอ้โหชิต ชิต เข้าใจเย็นพี่ อะไรอะเฮ้ย One for all อุ้ย เดี๋ยวนะกูโดนไหมเนี่ย ยังไงวะ เราเล่นแบบคลายเครียดดีกว่าครับเช่นแบบแบบต่อยแบบปล่อยอารมณ์เอ้ยอะไรเนี่ยกูโดนตีเฉยเลย หัวต่อ โอ้โห นี่มันของมิโดริยะนี่ รอกูตายไหมเฮ้ยกูไม่ตาย อู้เย่ ยังไงวะวันนี้ไป ชื่ออะไรไม่รู้เจอนี่ One for All ไม่โดนนะ ลืมอีกแล้วว่าท่านี้มันท่าระยะใกล้โดดเตะเลยกันขอต่อยหน่อย เฮ้ ดีดนิ้ว ไม่โดน มาใกล้กูดิเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า One for all เฮียแม่งกิ้งหลบ มันกิ้งยังไงวะอยากกิ้งบ้างเอาท่านี้ไปโอ้ what เอาท่านี้ไป โอ้ shit ดีดนิ้วแบบเต็มบบ One for all เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ มันกิ้งยังไงวะที่คนอื่นเขากิ้งอ่ะอ๋อ เอ้ยโอ้ เฮ้ยใจเย็น มือให้กูมือให้กูตั้งหลักบ้างนี่ไงให้กูตั้งหลักบ้าง โอ้ ให้ผมตั้งหลักหน่อยพี่โอ้โห กูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงอะเก่งกับคนไม่มีทางสู้เหรอ อะไรเฮ้ย มันมี damage ไหมเนี่ยท่าเนี้ยท่าที่กูซัดไปเนี่ย หมัดรัวหมัดรัว โฟกัสนี่โฟกัสยิงเออต้องสู้กับคนที่แบบว่าสู้กับคนที่มันไม่เป็นไหนไม่ใช่มึงอะไรก็ไม่รู้ อยู่ไหน นี่ไงอุ้ยอ๋อต้องใช้ยาใกล้เหรอเรากดพุ่งไงวะเนี่ยไอคนเก่งมันออกไปทันทีนะฮ่า ยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ยมานี่ดิ มานี่ดิสู้กู สู้กูดีกว่าโอ้ยแม่งไม่ยอมสู้นะไอ้ห่านี่ เฮ้ยอ่ะไอ้แม่งอุ้ยโดนโดน มึงสู้กูดิวะ กูจะไปอัดทำไมคนไม่มีทางสู้อ่ะ กูงงว่ะโอ้โหไอ้เยี่ยมหลบ สู้กูดิวะ Fuck damn it มึงเลิกหนีดิ จะหนีเพื่อ เนี่ยเจอกูนะ ห่านี่ แม่งพุ่งยังไงวะกูอยากพุ่งพุ่งไปอัดแม่งเลย ไอ้ไง ลุกขึ้นมาไอ้เปรต โอ้โอ้ยเชี่ยกูโดนแล้วโอ้ โอ้ เกิน เกินไปพี่ชายโร เอานี่ไป เออ เฮ้ยมึงจะหนีทำไมอ่ะ โอ้โดน อ๋อ เกินไปพี่ชายโด อืมว้าไปนู่นเลย เฮ้ยมาสู้กัน ขอยาเสือก โหล่ะล่ะล่ะ นี่ดิ ไม่โดนเหรอไปได้ยังไงมาสู้กันดิ เฮ้ยกด G ครับ Overdrive ทำไมไม่ขยากสู้กูบ้างเลยเนี่ยมาสู้กูหน่อยเฮ้ย แกอยู่นี่นี่เองเนี่ย เออ แจมไปเลย โอ้ ผมจะแจมด้วยดิ เฮ้ยเอาโดนแช่อุ้ยกระเด็นฮะ ได้เดี๋ยวกูมีอันตีใหญ่แล้วด้วยเดี๋ยวเจอกูแน่ ติดอะไรอ่ะโอ้โหไอ้นี่มัน One for all เหมือนกันเออ One for all เหมือนกันนะ เอ้ยแมท โอ้โดนเหมือนกันนะ เอ้ยให้กูต่อยมั่งดี โอ้ ทำไมไม่ให้กูเล่นมั่งเลย โอ้โห อ่า เอ้ย อันตีเลยกัน โอเวอร์ได
ワンフォーオールフルカウルひゃくパーセント。
โอเวอร์ไดหาอะไรวะ โอ้ ฮะ What อุ้ยท่านี้เหรอโอเวอร์ได แล้วมันโดนไซตามะเนี่ยไอไซตามะที่มันไม่มีคนเล่นเนี่ย ไอ้ไง อ๋อไปไหนวะ What เฮ้ยมึง โอ้โหได้อย่างโหดเลยว่ะ นี่ไงโดดทีบแบบมันโดนบ้างไหมเนี่ย ให้มันโดนหน่อยดิ ถ้าโหลดนานว่ะ โอ้ขอใช้ใส่ใครโดนสักหน่อยดิ ไม่นะ ไม่ skill ฉันจะหมดแล้ว เนี่ยมันโดนไหมวะ <laughs> skill หมดแล้วมาเดี๋ยวมึงมาดิ อืมเอาเข้าไปกูตายห่าไปดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห หมัดเดียว เราสู้กันดีกว่านะ One for all กูคาวโดอะ ม้วนเลย หมัดรัวฮะ ซัดหมดซัดหมดเอาเข้ม เฮ้ยพลังน้ำแข็งนั่นเหรอโอ้โดนโอ้โดนด้วย ใจเย็นใจเย็น อุ้ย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  ใจเย็นโอ้โหถ้ากูมี overdrive นะรู้เรื่องอะ อะไรเนี่ยกูเล่นแบบไหนก็หัวร้อนเหมือนหมดเลย One for all เออไม่เป็นไรเลยเหรอ เออ วันนี้วันนี้ ไม่โดนไม่โดน เอาโดนเฉยเลย <laughs> เฮ้ยจะหนีทำไมอ่ะ กูยังไม่หนีเลย อือหือผมจะตายแล้วอ่ะ หมัดรัว ไม่เป็นไรเลยเหรอ เออ จะล่วงแล้ว โอ้โห ก่อนอ้อเสา โคตรบ้า ใช้โดดยากเหลือเกินนะ อือ โอ้กูโดนอีกแล้ว ตายไหม One for all เรียบร้อยโอ้ โอ้กูจะฆ่าคนได้หนึ่งคนนะ แม่งโคตรยากเลย อือ โคตรมันเลยวะเออเข้าไปโดน ลงมา หลบไหมวะ โอ้โอ้โอ้ ไปไหนละจะไม่รู้เรื่อง มิโดริยะอิซุคุ อ่าดิ ต่อยธรรมดาธรรมดาพอโอ้โห ธรรมดาพอน้องอือ เฮ้ยอ่ะ ซัดเข้าไปกูโดน เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นพี่เอากูตาย <laughs> กูตายเลย ไหวเคลียร์เนี่ย โดนกูต่อดิ อุ้ย โหมันล็อกท่าไปจัด One for all เจอกูเจอกู ฟูข่าวโดอ่ะ หมัดรัวหมัดรัว นี่ไงเอ้ยเอ้ยเราพูดกันดี โอ้โหสัตว์กวบนอนหมอบนอนหมอบ รวบคู่ มันจะตายแล้ว โอ้โห มันไปไหนแล้ว ตายเลยเหรอโอ้โห สไลด์เข้าไปโดนใจเย็นดิ มันโดนได้ยังไงเนี่ย อ๋อเข้ามาโดนนะเฮ้ยผมได้ปะ ได้ใครไม่รู้ โอ้ shit โอ้ เฮ้ยมึงอะ โอ้ กูจะได้กูใกล้ได้ overdrive แล้วเดี๋ยวมึงรู้แน่เดี๋ยวมึงรู้จักกูแน่ลุกดิ ลุกดินอนนะกูตายอ่ะโอ้โห อืม เขาที่กลางลำหัว เออไม่โดนเหรอ overdrive เฮ้ยไม่โดน เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไร One for all ไม่ใช่ skill งั้นเหรอ อืม เอ้ยมึงไปเอาตัวนู้นดิตัวนู้นเลือดน้อยนะ มึงเห็นหรือไม่ อ่าโหเหี้ยได้ดูร้านเลยเพราะไอ้ห่านี่แม่ง ไม่โดนใครอีก มึงทำไมวะเนี่ยหมัดรัวไปดิหมัดรัวไปดิ หมัดรัวไปดิ โคตรมันโคตรมันแบบนี้แหละแบบระบายอารมณ์ครับ หรือกูเป็นที่ระบายอารมณ์ให้มันวะ ถือว่าชดเชยที่ผมไม่ดูไลฟ์พี่เมื่อวานแล้วกัน เฮ้ยเอาไม่มีกดอะไรด้วยเหรอ เอากดพลาดหมดเลยโอ้โห what the fuck โอ้โหอลังการเนี่ยเออ เอาดิ มึงใช่ไหม ที่มาสู้ฉันน่ะ เฮ้ยมึงหนีเพื่อโอ้ เจอโจทย์เจอเจอประเด็น เจอประเด็น One for all กันทำไมครับ กันทำไมจ๊ะ กันทำไมจ๊ะ โอ้กระเด้ง เทน เออ One For All แล้ว โอ้ fuck damn อย่างกลายเป็นน้ำแข็งครับ เฮ้ยอะไร เออตายยัง มึงเห็นคนนู้นไหมมันจะตายอยู่แล้วมึงเห็นไหมวะกูโดนละ เออ ลุม ไปไกลๆ ไม่ไหวละ ต้องโดนกูละ overdrive สูงสุด แหลมๆแจมๆ เอาไปใกล้แล้วกัน โดน โอ้ มาดิ แบบแล่มๆอ่ะ โดนอ่ะจัดหนักจัดเต็มต้องตายจังหวะนี้คือแบบเป็นผงอ่ะ จัดเข้าไปหมัดร้อยหมัด อัดลงไป อืมกลายเป็นขี้ตายไหมตายแหละ ตายก็บ้าแล้ว ซุปค้างเลยเหรออ๋ออยู่นู่นกันพี่รีบเดินดีเดี๋ยวว่าไดกูหมด นี่ไงใช้ใช้ skill เพื่อเดินเลยฉันมาแล้วฉันมาแล้วทุกคน ฉันมาแล้ว อุ้ยได้หนึ่งเว้ยมาดิ อัดลงไป จัดมาเต็มเต็ม โอ้โห อุ้ยเอาดิเอาดิเละอะเละอะโคตรมันเลยว่ะ อุ้ย โอ้ skill หมดแล้ว เหลือแต่ One For All ปกติ กูก็ซัดแบบปกติเนี่ยแหละ โอ้ shit โอ้ เกินไปเกินไปพี่ พี่ใจเย็นพี่ เข้ามาโดนเด้อ เฮ้ยมีเสยขึ้นด้วย One for All แบบปกติ อัดเข้าไป เฮ้ยเชี่ยนี่ ไงวะตายยัง ตายเหรอเฮ้ยแบบระบายอารมณ์ไป ไปไหนเพื่อน อัดเข้าไปคู่เลย เอาปะล่ะ โดนโดนโอ้ ฉันโดน เออใจเย็นใจเย็นดิพี่พี่เกินพี่เกินไปพี่โอ้โหซัดแบบ แบบแตกหมดเลยนะ เฮ้ย overdrive เหรอไม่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  มึง overdrive ใส่คนอื่นดิ อะไรเฮ้ย เฮ้ยโดนเหรอไม่โดนโดนนะโอเค อืม สืบทอด One for All แบบ อร่อย ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
เหมือนกับทุกคน กูเนี่ยเดกุ One for All เต็มหลังเต็มบบ ไปไหนแล้ว What the อุ้ยอะไรวะน่ะ อันติแบบโคตรใหญ่ โอ้ยหาเอ้ามันอยู่ในอันตีเหรอโอ้โหกูก็ซัด skill มีเพลงด้วย <laughs> มีเพลงด้วยกูได้ยิน อ่ะมึงเสร็จยังอ่ะ วันไหนมึงเสร็จ มีเพลงด้วยยังเอาอ่ะเออ โอ้โห เออ อย่าลุมดิ อย่าลุมเพื่อนโอ้ อย่าลุมพี่ พี่ลุมผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งบาคุโกจัดบาคุโกล่างแบบล่างเอาตึงอ่ะ